สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันที่ สวนองุ่นทุ่งเศรษฐีเวียงคุก หนองคายนะครับ สำหรับเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชม ต้นองุ่นที่ปลูกไว้ซึ่งเขาก็มีอายุได้ หก เดือนกับอีก เจ็ด วัน ซึ่งผมก็ได้ทำการ กระตุ้น ตายอดของกิ่งเคนให้เขา แตก ยอด ใหม่นะครับ เนื่องจากว่ายอดเขา ตันไม่พุ่ง ก็หลังจาก ที่ผมได้ทำการใส่ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ก็ มีพัฒนาการ ที่ดีขึ้น แล้วก็มีการ แตกยอดออกมาเริ่มออกมา เยอะแล้ว ก็ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ กับการพัฒนาของต้นองุ่นอายุ หก เดือน กับอีก เจ็ด วันนะครับ ที่สวนองุ่นทุ่งเศรษฐี เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับสำหรับต้นนี้ก็เป็น พันธุ์รุดพอเรตนะครับ ก็ เริ่มแตกออกมาแล้วครับนะครับ ก็ สัญญาณที่ดีครับ เริ่มแตกออกมาแล้ว เพราะว่า ก่อนหน้านี้ กิ่งเคนเขาจะสั้น นะครับ ให้ สุดค้าง นะครับ ครับยอด แตกออกมา ยอดสวยครับ ยังไงกันบ้างครับ เริ่มแตกออกมาดี หลังจากที่ ยอดกิ่งเคนเขา ไม่ขยับอยู่เป็นเดือน สองเดือนนะครับ ผมก็ได้ทำการ ใส่ปุ๋ย ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด แล้วก็ได้ทำการเติม อินทรีย์วัตถุ ใส่บริเวณ ทรงพุ่มเขานะครับ โดยการที่ผมก็ได้ใส่ ดิน ใบก้ามปูนะครับ เติมให้เขาแล้วก็ นี่ครับ ยอดเขาก็ เริ่มมาครับ เคียงเขา ก็เพื่อที่จะให้ เขาได้มาสุดค้างนะครับ เพื่อที่จะได้ เอาดอกแล้วก็เอาลูกเขานะครับ ถ้าเต็มค้างก็ กิ่งเคนเขา สมบูรณ์แก่ ก็ได้ทำการ เอาดอกเขานะครับหลังจากได้อายุประมาณ ผมก็จะอยู่ประมาณ แปดถึง สิบสองเดือนนะครับ อย่างนี้ครับก็แตกมา แตกมา อันนี้แตกสองกิ่งนะครับ ก็ตัดออกเลยนะครับตัดออก กิ่งหนึ่งครับ เขาเหลือยอดเดียว เขาเหลือยอดเดียว ก็ตัด กิ่งนี้ออก เพื่อที่จะให้เขาพุ่ง การคอยแต่งกิ่งให้เขาก็ สำคัญนะครับ เพราะเขาแตกใหม่เขาจะมี ลักษณะเป็น สองกิ่ง สองกิ่งนะครับ เขาก็แต่ง ให้เขาเหลือ กิ่งเดียว อย่างนี้นะครับ เขาออกเลยนะครับให้เขาเหลือยอดเดียว ยอดเขาจะได้พุ่งนะครับ นะครับแตกสวยมากเลยครับแตกมา นี่ครับมันซ้อนยอด สองกิ่ง ออกเลยครับเหลือเหลือ กิ่งเดียวครับ เหลือกิ่งเดียวแบบนี้นะครับ ดูครับยอดโอ้โห สวยมากเลยครับอันนี้รุดพอเลต นี่ก็สองกิ่ง กันแต่ง แต่งให้เขาเหลือกิ่งเดียว โอ้แตก ก็เดี๋ยวดู ไปพร้อมๆกันนะครับ นะครับแตก ทุกกิ่งเลยครับ นะครับกิ่งนี้ กิ่งเขียนกิ่งนี้เขาก็จะสั้น ตันอยู่ ตอนนี้ก็ได้ แตกพุ่งมาแล้วครับอันนี้ก็มี หลายยอดนะครับ แต่งออกให้เหลือยอดเดียว ต่อไปครับ มีสองยอด ครับก็จะเหลือ ให้เขาเหลือยอดเดียว ยอดที่ สมบูรณ์ ไว้หนึ่งยอดนะครับ ต้นนี้ก็เป็นรูทพอลิตนะครับ ยอดดีครับยอดกิ่งเคน ถ้าสุดค้างแล้วก็ คงต้องได้ สะสมอาหาร ก็ ไว้เอาดอก ให้เขานะครับ ลักษณะลำต้นของ ต้นรูทผลิตนะครับ ครับ หกเดือน นี่ใหญ่แล้วครับ น่าจะเกือบ สามนิ้วผมแล้วครับ ต้นนี้ ให้เป็นตอป่า เป็นรูทผลิตนะครับ ต้นใหญ่ สมบูรณ์ครับ ก็ใบก็ ยอดก็เริ่มมาแล้ว ครับ กิ่งกิ่งนี้สุดสุดค้าง แต่ที่ว่ายังไม่สุดก็ เริ่ม แตกยอดมาแล้วครับ ยอดมาแล้ว ยอดอ่อนๆสวยๆเลยครับ ถือว่าแตกดีครับ นี่ก็แตกแต่ว่าอันนี้ สุดค้างไปแล้ว ก็เด็ดออก ครับสองยอดเด็ดออกเลย ก็ให้เขาพุ่งยาวๆนะครับ นี่ครับ วันนี้ยอดยอดนี้สมบูรณ์ แต่ว่า ยอดนี้ก็แตกมาใหม่เหมือนกัน เราออกเลยครับให้เหลือ เหลือยอดเดียว สำหรับยอดกิ่งเคนนะครับ รูทผลิตครับ เดี๋ยวมาชม ต้นหนึ่งนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นของพันธุ์ เฟมซิเลตครับ ก็จะเป็น เกมซิเลต นี่ก็เหมือนกันครับ ก็ ยอดแตกพุ่งดีนะครับ นะครับก็กำลังแตก เริ่ม ยาวขึ้นมาแล้วครับ ยอดเริ่มยาว ครับ ยอดสวยๆครับ นี่เฟรมซิเลตนะครับ เฟรมซิเลต กิ่งเคน ก่อนหน้านี้เขาจะ ตัน ไม่มียอด ยอดก็ไม่พุ่ง ตอนนี้ก็ได้แตก แตกใหม่ละแตกยอดใหม่ละ ดูครับ ก็จะได้เลี้ยง เลี้ยงยอดกิ่งเคนเขานะครับให้ยาว ยาวให้สุดค้าง กิ่งเขาสมบูรณ์ จะได้ เอาดอกต่อไปนะครับ อายุหกเดือน หกเดือนกับอีก เจ็ดวัน เหมือนกันนะครับ ครับดูการพัฒนาการงอก เขา ยอดสวยๆเฟรมซิเลตครับ นี่อาหารทางใบก็ ฉีดทุกๆหนึ่งอาทิตย์ นะครับ ก็มีฉีด เสริมช่วย ให้เขาแตกตายอดนะครับ แล้วก็ปุ๋ยทางดิน คราวที่แล้วก็ให้สูตร ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ผมก็ให้กระตุ้นเขาไปสองรอบนะครับ แล้วก็ได้ ยอดมาก็ยอดพุ่งก็ถือว่า น่าพอใจครับ หลังจากที่ยอดกิ่งเคนเขา นิ่ง อยู่พักหนึ่งนะครับอยู่เป็นเดือน สองเดือน เดี๋ยวไปชม พันหนึ่งครับ นี่ก็จะเป็น Beauty Seedless ก็เหมือนกันครับนี่ก็ กิ่งเคนก็สั้น ตัน เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็ได้เริ่ม แตกยอดใหม่มาแล้วครับ เดี๋ยวก็ได้ทำการ ที่มีสอง นี่มีสองกิ่ง ก็แต่ง ก็แต่งออกให้เขาเหลือกิ่งเดียวเลยนะครับ ครับกำลัง กำลังพุ่ง กำลังแตกครับ ครับ เทียนของเขา ตีซิดเล็ดนะครับ แตกใหม่ แบบ นี่ครับ แตกออกจากด้านข้างเลยนะครับ แต่ด้านข้างแล้วก็ ไม่เอาไว้นะครับก็เอาไว้เฉพาะ เฉพาะยอด เฟรมซิเลตครับ ยอดสวยๆครับ ก็เป็น บิวตี้ซิเลตครับอันนี้ยังไม่ค่อยแตก เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ดูก่อนถ้ายัง แตกไม่เยอะก็อาจจะต้องใส่ ปุ๋ยอีกสักรอบหนึ่ง นะ เพื่อกระตุ้นให้เขาแตก ปลายยอดนะครับ เขียนนี่ครับก็มีเริ่มแตกมาแล้ว แตกมาแล้ว ก็ถือว่า โอเคนะครับ นี่ก็ บิวตี้ซิเลต เฟรมซิเลตครับนี่ สวยๆนะครับ เขียนกิ่งนี้ ผมก็ แต่งไว้ก็ จัด ทรงกิ่งเคนเขาก็ในลักษณะ ก้างปลานะครับ ก็จะแต่งออกมาด้านข้าง สองข้างนะครับ ทรงก้างปลา ซึ่งไว้ กิ่งอามเขาก็ไว้ทรง ตัวทีตัวทีนะครับ ก็ ไว้ทรงตัวที มาดูต้นนี้ครับ Beauty Secret ต้นนี้ถือว่า แตกยอดดีมากเลย ออกทุกกิ่ง ออกทุกยอดเลยครับ อ่อนๆสวยๆทั้งนั้นเลย ต้นนี้ถือว่า สมบูรณ์ดีครับแตกดีมากเลย นี่ครับ ยอดของกิ่งเคนเขา ก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ สำหรับ ยอดแตกใหม่ของกิ่งเคนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขออนุญาต ขอตัว จบคลิป สำหรับวันนี้ลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับ ต้นองุ่น ที่สวนทุเรียนทุ่งเศรษฐี เวียงคุกหนองคายนะครับซึ่งเขาก็มีอายุได้ หกเดือนกับอีกเจ็ดวันนะครับ ก็ได้ดูการพัฒนาการแตกยอดของกิ่งเคนหลังจากที่ผมได้ใช้ ปุ๋ย สูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด แล้วก็พ่นอาหาร เสริมทางใบ ให้เขาซึ่งก็มีธาตุรองธาตุเสริมนะครับ เสริมให้เขา แล้วก็ ช่วยในการกระตุ้นแตก ยอดของกิ่งเคนเขานะครับเพื่อให้เขาได้ สุดค้างนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็สำหรับตัวผมก็ถือว่าการ แตกยอดก็ถือว่าดีครับผมน่าพอใจ ก็สำหรับวันนี้ก็ คงต้อง ขอตัว ขอกราบสวัสดีแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชม ช่องทุ่งเศรษฐีชาแนลนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ขอสวัสดีบ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม